วิวัฒนาการอาหารเนี่ย จะเกิดขึ้นเขาบอกว่า ในบ้านกับนอกบ้านอาหาร ที่อยู่กับกษัตริย์ พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะกษัตริย์ก็อยากได้อาหารที่แปลกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในประเทศหนึ่งที่เราควรไปเรียนรู้ครับนั้น สวัสดีครับผม mancancook นะครับวันนี้จะมา เล่าให้ฟังว่าความรู้ จากหนังสือ Modernist Cuisine ก็คือ3สัญชาติอาหารที่เราควรจะเรียนนะครับเรียนรู้ดีกว่าไม่เรียนก็ไม่ผิดนะแต่นี่คือความคิดของผมแล้วก็ผมค่อนข้างเชื่อในที่อ่านมาเหมือนกันเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องน่าทึ่งนะวิวัฒนาการอาหารเนี่ย จะเกิดขึ้นเขาบอกว่า ในบ้านกับนอกบ้าน แปลว่าอะไรนะครับ ในบ้านก็หมายถึงว่าเป็นอาหารที่ <coughs> คนทั่วไป ทำอาหารเพื่อเลี้ยงใน คนในครอบครัว อาหารนอกบ้านบางทีก็คือ ในสถานที่จริงจัง แล้วก็ทั้งใน คนจำนวนมากและจริงๆแล้วนอกบ้านในความหมายของผมคือ อาหาร ที่อยู่กับกษัตริย์ พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอาหารที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นอาหารที่เราเลี้ยงชีพ อาหารที่อยู่นอกบ้านหรือว่าไปอยู่กับกษัตริย์อยู่ในราชวงศ์อะไรเงี้ย เป็นอาหารที่ เขาเรียกว่า เพื่อความสุขแล้วให้ความหมายอะไรบางอย่างนะครับ ใน หนังสือ Modernist Cuisine ก็เล่าให้ฟังว่า หลายๆ ครั้งเนี่ย อาหาร ในวังเนี่ย ในกษัตริย์ในปราสาทที่มี เจ้าเมืองอยู่เนี่ย การทำอาหารเนี่ยเขาทำอาหารด้วยการใช้เชฟมืออาชีพที่คิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้เมนู ที่ถูกใจ ตรงกับว่าวาระแล้วก็ช่วงเวลาต่างๆนะครับ เขาก็เลยพูดถึงว่า ประเทศ ที่จะมีอาหารที่ดีอย่างนั้นเนี่ย ก็จะเป็นประเทศที่มีระบบ monarchy ก็คือระบบกษัตริย์นะครับ เขาบอกว่าในแต่ก่อนโรมันเลยก็มีนะ อาหารแบบสมัยบาเซนไทน์โบราณมีหมดแหละ แต่ว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะถูกทำแล้วก็หายไปเพราะเนื่องจากการปกครองที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เขาเลยบอกว่าตอนนี้ ถ้าอาหารที่ยังอยู่ ในปัจจุบันก็ต้องเป็นระบบกษัตริย์ที่ ยังถูกส่งต่อมาถึงปัจจุบันได้แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเต็มที่ก็คือเขาเรียกว่าไงนะแม้ระบบกษัตริย์ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ประเทศนั้นยังคงอยู่ และ มีความเหมาะสมอะไรบางอย่างทำให้ เขาพัฒนาอาหาร จน เขาเรียกว่าคอมเพล็กซ์มากๆซับซ้อนมากๆจนน่าสนใจที่เราต้องไปเรียนรู้มามี3ประเทศหนังสือเรื่องนี้เล่าไป3ประเทศผมก็ตกใจเหมือนกัน ประเทศที่1ก็คือประเทศฝรั่งเศส เขาบอกประเทศฝรั่งเศสประเทศที่มีระบบเป็นระบบกษัตริย์ข้อที่1แล้วก็ มีการล่าอาณานิคมด้วยตอนนั้นก็คือจนถึงระบบกษัตริย์คือ กษัตริย์หลุยนะประมาณหลุยแล้วก็อาจจะถูกล้มล้างมาการปกครองจากระบบกษัตริย์กลายเป็นประชาธิปไตยก็แล้วแต่แต่ว่า ประเทศฝรั่งเศสยังคงอยู่ตรงนั้นเลย แล้วประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ล่าอาณานิคมเยอะ แล้วก็เปิดกว้างเรื่องการทำอาหารหลากหลายรูปแบบ ก็กลายเป็นประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนาอาหารขึ้นมาก เพราะกษัตริย์ก็อยากได้อาหารที่แปลกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จน เป็นประเทศหนึ่งที่เราควรไปเรียนรู้ครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่า ผมได้ไปเรียนที่lecordonbleu โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าอ๋อไปเรียนรู้อาหารแบบนี้ นะครับ สองคือประเทศไหนอีกประเทศรู้ไหมครับประเทศจีนครับ ระบบกษัตริย์ที่ยังคงอยู่แต่ไม่ได้มีความหมายว่าอย่างที่ผมบอกว่าแม้ระบบกษัตริย์ไม่ได้มี ในจีนตอนนี้ก็อาจจะเป็น อะไรนะคอมมิวนิสต์ก็แล้วแต่แต่พื้นที่ยังคงอยู่ประเทศยังคงเดิม ประเทศจีนมีการพัฒนาอาหาร มากก็คือมีระบบอาหารชาววังอาหารจักรพรรดิแล้วกัน ในฝรั่งเศสอาหารกษัตริย์นี่อาหารจักรพรรดินะ ก็ มีการพัฒนาอาหารมากมายเลยจนกระทั่ง เขาก็จะมีอาหารที่เรียกว่าอาหารสูงเขาชื่ออาหาร เสฉวน ถ้าจำไม่ผิดชื่อเสฉวนนะที่เขาบอกว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้าง มีความซับซ้อนและพัฒนานะครับ ทำให้ถ้าเราจะไปศึกษาอาหาร จีนก็จะได้ความซับซ้อนซึ่งผมจะพูดในมุมว่า ถ้าเราเรียนอาหารแบบนี้เราก็ไปต่อยอดในอาหารสัญชาติอื่นได้อีก แล้วก็อีก ประเทศหนึ่ง ก่อนที่ไปประเทศสุดท้ายผมขอกลับไปที่ ประเทศฝรั่งเศสนิดหนึ่ง ที่ผมบอกว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นพื้นที่เดิมมีการพัฒนาต่อเนื่องแล้วประเทศอังกฤษล่ะเขาก็ถามว่าอังกฤษล่ะ เขาบอกเนื่องจากประเทศอังกฤษเนี่ย มีความหลากหลายด้านวัตถุดิบน้อย แล้วก็ไม่ได้มี ความชื่นชอบในการทานอาหารหลากหลายรูปแบบ ประเทศอังกฤษจึงไม่ได้มี แล้วหลายๆประเทศ อย่างประเทศอิตาลีอย่างเงี้ยก็เป็นโรมเก่าใช่ไหมแต่ว่า อาหารที่ถูกถ่ายทอดจริงๆที่มีคือเป็นอาหารชาวบ้านคือพาสต้า ก็ เรียกว่า ในประวัติศาสตร์ก็จะมีไม่กี่ประเทศก็จะมีแบบแค่นี้เอง ถ้ามีที่ไหนบอกเพิ่มนะแต่นี่คือข้อมูลที่ผมหามาเนอะ แล้วประเทศที่3นะครับก็คือมีฝรั่งเศส ประเทศจีนนะ ประเทศที่3คือประเทศไทยครับโอ้โหหนังสือพูดชัดเจนเพราะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการครองในระบบกษัตริย์ยาวนาน แล้วก็มีการพัฒนาอาหารต่อเนื่องพื้นที่ยังคงเดิม ทำให้อาหารของประเทศไทยมีความซับซ้อนและเปิดรับ และข้อดีของประเทศไทยคือเปิดรับอาหารสัญชาติอื่นเข้ามาเรื่อยๆ มีประเทศโปรตุเกสเข้ามาอาหารจีนเข้ามาประเทศไทยก็มีการผัดขึ้นมา มีของหวานเช่น ทองหยิบทองหยอดก็มาจากโปรตุเกสอย่างเงี้ยแล้วก็ มีอาหารที่หลากหลายก็เหมือนอย่างจีนเนี่ยก็เราจากประเทศอินเดียเราก็ได้เป็นมัสมั่นเป็นแกงกะหรี่เงี้ย ก็ มันเป็นความน่าสนใจของประเทศไทย แล้วก็มีความ complex เพราะว่าประเทศไทยมี อาหารชาววัง ในฝรั่งเศสมีอาหารกษัตริย์นะแล้วก็ในประเทศจีนอาหารจักรพรรดิ ประเทศไทยคืออาหารชาววัง งั้นเพราะสามประเทศนี้ ถ้าเราได้เรียนเชิงลึกทั้งสามประเทศนี้ ผมก็ไม่กล้าพูดนะเพราะยังเรียนไม่ได้ครบทุกสัญชาตินะก็ขาดประเทศจีนและฝรั่งเศสกำลังจะจบ จีนเนี่ยผมกลับไปปีหน้านะครับถ้าใครเห็นวิดีโอตัวนี้ก็คือ ปีหน้า2566เนี่ยก็จะลงอาหาร ที่ดุสิตธานีอาหาร ภัตตาคารก็รอเรียนอยู่อย่างตั้งใจ สามสัญชาตินี้รู้ไว้แล้วก็ เราจะสามารถ adapt ไปที่อาหารสัญชาติอื่นได้เพราะก็ ถ้าที่ผมเคยเรียนมาทั้งอาหาร เยอรมันแล้วก็อาหารอังกฤษ หรือว่าอาหารสเปนเม็กซิโกอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยซับซ้อนมากถ้าเรามีพื้นฐานสามประเทศนี้เราจะสามารถ adapt ได้เยอะเลย ก็นี่คือเรื่องราวของ อาหารสามสัญชาติที่ถ้ายิ่งรู้ยิ่งดี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับ และถ้าคอมเมนต์คิดยังไงแตกต่างกันก็คุยกันได้นะครับสวัสดีครับ